สวัสดีครับผู้กันครับจากนิตยสารมอเตอร์คอร์สครับสำหรับการขับขี่ในวันนี้เนี่ยของผมเนี่ยขับขี่ Yamaha NMAX หนึ่งห้าห้า มานะฮะความประทับใจที่สุดเนี่ยคือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับมีพละกำลังนะยืนพื้น หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงสบายๆจะหาแรงบิดขึ้นไปเร่งแซงเพื่อนร่วมถนนเนี่ยก็ทำได้อย่างไม่ยากเย็นครับที่สำคัญฮะคือเรื่องของความประหยัดน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับขี่มาเมืองลพบุรีแบบนี้นะฮะไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเนี่ยถังเดียวก็อยู่หมัดครับ
สวัสดีครับ ผมอ้นจากแชมเปี้ยนชิพนะครับ วันนี้ก็ มากับ Yamaha NMAX หนึ่งห้าห้า นะฮะ พอเวลาได้ขึ้นไปคล่อมนะฮะ แล้วบิดออกไปเนี่ยรู้สึกว่ามันควบคุมง่ายครับ ขี่ง่ายฮะ ในขณะเดียวกันมันก็มีพละกำลังที่เพียงพอต่อการใช้งาน มันมีพละกำลังเหลือพอที่จะเร่งแซงได้ด้วย เพราะว่ามันมีเครื่องยนต์ที่เป็น Blue Core ครับ แล้วมาพร้อมวาล์วแปรผัน วี วี เอ ฮะ ก็ทริปนี้นะฮะถือว่าขี่มาแบบชิลๆครับ เราก็มาถึงได้โดยที่ไม่เมื่อยล้า เพราะว่าพวกตำแหน่งท่านั่งอะไรอย่างเงี้ย เบาะนั่งและการวางขาเนี่ยมันทำให้เราสามารถเปลี่ยนท่าได้ตลอด วิวของเมืองรองเนี่ยก็สวยงามครับ เวลาเข้ามาโซนธรรมชาติอย่างเงี้ย เห็นเขาเห็นอะไรก็สวยดีครับ อย่างที่เราไปกันเนี่ยที่วังนารายณ์เนี่ย นอกจากจะมีประวัติศาสตร์ให้เราได้ศึกษาแล้วนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยมาครับก็ลองมาดูก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมบอมชลักนะครับ จากเพจ Motorbike Guru Thailand นะครับ เว็บไซต์เช็คราคา ดอท คอม ครับ วันนี้มากับ Yamaha Grand Filano Hybrid ใหม่นะครับ มากันที่ลพบุรีนะครับ ความรู้สึกนั้นรู้สึกว่ารถรุ่นนี้ยังคงตอบโจทย์ในเรื่องของความสบายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ความคล่องตัว เพิ่งจะเปิดตัวกันไปสำหรับสีสันใหม่ของ Grand Filano Hybrid สีนี้ถูกใจมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญก็คือความกระทัดรัดของตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะขี่ยังไงผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นภาระมันสามารถไปได้ทุกที่แบบว่าเราจะจอดตรงไหนเราจะเลี้ยวตรงไหนเนี่ยมันคล่องมาก เครื่องยนต์สามารถใช้ในการเดินทางได้สบายมากนะครับยืนพื้นอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ ถือว่าเป็นความเร็วในการเดินทางที่โอเคเลยลพบุรีเป็นเมืองรองที่น่าค้นหานะครับแล้วก็การเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพสามารถขี่รถอย่าง Yamaha Grand Filano Hybrid มาที่นี่ได้สบายๆ น้ำมันยังเหลือครับ และแม้วันนี้เราจะเจอฝนนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับไรเดอร์ทุกคนนะฮะแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ที่สำคัญคือทำให้เราได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติในอีกแบบหนึ่ง
สวัสดีครับ ผมเบนซ์จาก YouTube Channel D Big Bike ครับ วันนี้ขี่ Yamaha X-Max นะครับ อัตราเร่งมาแบบบิดติดมือมาตลอดทั้งในเมืองแล้วก็ทั้งเส้นทางไฮเวย์เลยครับ ช่วงล่างก็นั่งสบายนะครับ เบาะมันใหญ่อยู่แล้ว เราก็รู้สึกว่าเหยียดแข้งเหยียดขาอะไรก็รู้สึกสบายไปหมด และที่ชอบอีกจุดหนึ่งคือไมค์เนี่ยมันเป็นไมค์สองชั้นทั้ง ที เอฟ ที สีแล้วก็เป็นดิจิตอลขาวดำนะครับเขามีออกแบบเรื่องตัวบังแดดบังอะไรที่ทำให้เราเห็นชัดอยู่ตลอด ไม่ว่าจะมุมแสงจะกระทบมุมไหน วันนี้เที่ยวเมืองรองลพบุรีนะเป็นครั้งแรกเลยว่าได้มาเที่ยวลพบุรีนะผมมาลพบุรีล่าสุดน่าประมาณสิบกว่าปีที่แล้วจำไม่ได้แล้วว่าเป็นยังไงแต่วันนี้ก็มาแล้วรู้สึกเออเป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่นะครับแล้วก็วันนี้ได้ไปชมเรื่องตัวพระราชวังเก่าด้วยนะครับตื่นเต้นแล้วก็ปกติไม่ค่อยได้เห็นอารมณ์นี้เท่าไหร่ครับเวลาอยู่กรุงเทพหรือว่าเวลาจะไปเที่ยวจังหวัดไหนๆผมมาขวนขวายไปหาขี่รถที่ยุโรปบ่อยครั้งนะครับเพื่ออยากได้วิวประมาณเนี้ยแต่วันนี้พอมาขี่ที่ลพบุรีใน route เส้นทางที่วันนี้ทีมงานพาไปอ่ะผมว่าคล้ายๆใกล้เคียงกับขี่ที่ยุโรปเลยเส้นทางถนนสองเลนแล้วก็มองสุดลูกหูลูกตาที่มันเป็นทุ่งกว้าง background ไกลๆเป็นภูเขาไม่คิดว่าลพบุรีจะมีวิว location ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วได้ภาพสวยขนาดนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมโจ้ซูเปอร์ไบค์ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสขี่ New Grand Filano Hybrid สองพันยี่สิบสาม โฉมใหม่ล่าสุดที่ทางค่าย Yamaha เนี่ยเพิ่งปล่อยตัวหมาดๆมาด้วย หลังจากที่ได้ขับขี่ไปแล้วเนี่ยในเรื่องของระบบฟีเจอร์เนี่ยกับหน้าจอเรือนไมล์ที่มันมีทั้งระบบดิจิตอล แอล ซี ดี รวมถึงหน้าจอ ที เอฟ ที ที่มีมาให้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์เวลาขับขี่ มันยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วยเครื่องยนต์ Blue Core ที่มากับตัวรถนะพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ของเจ้า Grand Filano รุ่นนี้นะครับสำหรับทริปเมืองรองนะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีมากๆเลยนะครับในจังหวัดลพบุรีที่มีความพิเศษเต็มไปด้วยธรรมชาติ ก็ขอบคุณทางไทยยามาฮ่านะครับที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้พวกเราได้มาร่วมขับขี่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ แพรนะคะ หรือว่าแพรทวินันท์ค่ะ วันนี้นะคะ แพรได้มีโอกาสมาออกทริปกับ Yamaha นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ แพรได้มีโอกาสขี่ New Fazzio Hybrid นะคะ สีใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปก็คือสีชมพูค่ะทุกคน เป็นรถที่แฟชั่นจ๋าๆเลยทุกคน แล้วก็น่ารักเล็กกระทัดรัด ถึงแม้ว่าวันนี้แพรจะขี่มากับ NMAX XMAX แล้วก็ Grand Filano ก็ตาม น้อง Fazzio ก็ยังขี่มากับพี่ๆได้อย่างสบายใจ ไม่ว่าจะรถติดซอกแซกนะคะ หรือว่าจะขี่ยาวๆ ลุยๆ บิดหมดปอกก็บอกเลยว่าสบายมากๆนะคะ นอกจากแฟชั่นแล้วขี่ง่ายแล้วนะคะ แพรเชื่อเลยว่าผู้หญิงหลายคนต้องชอบกับสีใหม่นี้แน่นอน แล้ววันนี้นะคะที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือเป็นครั้งแรกที่แพรได้มาเที่ยวเมืองลพบุรีค่ะทุกคน ได้มาเจอน้องลิง ได้มาดูพิพิธภัณฑ์นะคะ มาดูวังของพระนารายณ์ด้วย และได้มากินข้าวที่เขาบอกว่าอร่อยร้านเด็ดของลพบุรี โอ้โห วันนี้ทั้งอิ่มท้องทั้งสนุกแถมเซอร์ไพรส์มากกับฝนตก <laughs> เป็นทริปที่ครบรสจริงๆค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณยามาฮ่ามากๆเลยนะคะแพรก็ขอฝากยามาฮ่าไว้ในอ้อมใจทุกๆคนด้วยค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ทริปนี้เนี่ยเราก็ขับขี่กันด้วยความสบายๆนะฮะ มาเที่ยวเมืองรองแบบนี้นะครับ แต่ว่าความสวยงามบรรยากาศอาหารเนี่ยไม่เป็นรองใครในประเทศไทยเลยจริงๆ ถือว่าประทับใจมากๆนะครับสำหรับการมา One Day Trip ที่ลพบุรีครั้งนี้ครับ